ครับ ไปดูที่ปฏิบัติการของทหารร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลราชธานีเข้าไปจับกุมชาวบ้านที่ลักลอบชำแหละเนื้อหมูเถื่อนกลางเมืองนี่แหละครับโดยปกติถ้าจะชำแหละสัตว์ลักษณะแบบนี้จะต้องได้รับอนุญาตแล้วก็ระบุชัดเจนซึ่งตีสองที่ผ่านมาผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุบลราชธานีก็ประสานงานกับตำรวจในพื้นที่ไปค้นแล้วก็จับกลุ่มโรงชำแหละเนื้อหมูซึ่งโรงนี้ไม่ได้รับอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ครับอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมีนางสาวตะวันเรืองนำทรัพย์เป็นเจ้าของจับกุมได้พร้อมกับคนงานสี่คนโดยมีคนงานหญิงเป็นชาวเวียดนามด้วยครับ
ค่ะพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแบบนี้เนี่ยก็เลยไหนขอดูพาสปอร์ตกับเอกสารคนเข้าเมืองเนี่ยดูซิว่ามีถูกต้องตามกฎหมายไหมนะคะแล้วก็เข้าไปตรวจสอบภายในโรงชำแหละแต่ว่าไปพบซากหมูค่ะที่ได้รับการชำแหละไปแล้วอยู่หกตัวยังรอชำแหละอีกประมาณสามตัวนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจยึดมีดปลายแหลมแล้วก็อุปกรณ์ในการชำแหละเอาไว้แล้วก็นำตัวของผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนมาดำเนินคดีในข้อหาตั้งโรงฆ่าสัตว์และโรงพักสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตฆ่าสัตว์โดยไม่แจ้งสถานที่และจำนวนที่ต้องการจะฆ่าต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วก็การค้าสัตว์และการซากสัตว์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วย
ครับ ครับ ครับซึ่งทางทหารให้ข้อมูลว่าติดตามพฤติกรรมของโรงชำแหละนี้มาพอสมควรล่าสุดก็มีเรื่องแรงงานต่างด้าวนี้เนี่ยแหละนะครับชาวบ้าน ที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้รับความเดือดร้อนจึงร้องเรียนเข้ามาท้ายที่สุดก็เลยเข้ามาจับกุมและเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่อยู่ในชุมชนเลยนะครับปกติแล้วถ้าเกิดจะมีโรงฆ่าสัตว์ลักษณะแบบนี้ต้องไปขอกับกรมปศุสัตว์และเขาก็จะมีการกำหนดข้อระเบียบต่างๆเรื่องของที่ตั้งต่างๆเพราะมันจะมีเรื่องเชื้อโรคเรื่องสุขอนามัยบางทีถ้าอยู่ในชุมชนนอนๆอยู่ได้ยินเสียงคนเชือดหมูนี่ก็กลัวนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ค่ะก็อันตรายด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้การตรวจเรื่องของแรงงานต่างด้าวเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นด้วยเพราะว่าเราจะเห็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยไปแฝงตัวทำการค้าขายเหมือนกับเป็นการแย่งอาชีพคนไทยภายในประเทศด้วยก็ต้องมีการตรวจอย่างเข้มข้นเรื่องของคนที่ลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยค่ะ
ครับ ครับ